สวัสดีครับวันนี้พบช่องTSTULifeเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้เราก็จะมารีวิวเป็นตัว HATARI นะครับพัดลมติดเพดาน มีรีโมทนะครับ ก็เข้ากับบรรยากาศร้อนๆนะครับพอดีซื้อมาก็เลยจะมารีวิวให้ชมด้วยเผื่อท่านใดที่ สนใจแล้วก็อยากซื้อนะครับแต่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะมาชมคลิปผมก็ได้นะครับก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็มาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้ เป็นพัดลม HATARI นะครับมีตัวฟิวส์อุณหภูมิด้วยนะครับอันนี้ปลอดภัยมากเลย เป็นตัวติดผนังนะครับได้มาก็จะแบบนี้ตอนนี้ผมสั่งตัว16 นิ้วนะครับตัวนี้เป็น16 นิ้วนะครับ ให้ดูเลย นะครับ แล้วก็แกะออกมา เหมือนเดิมนะครับแล้วก็รีวิวแกะกล่องไปด้วยเลย ก็ นี่นะครับ ตัวนี้คือทำไมถึง เอาตัวติดผนังครับเพราะว่าบางทีมันถ้าเป็นตัวตั้งพื้นก็จะเกะกะนะครับตัวนี้ก็จะโอเคดีครับ เขาก็จะให้มาเป็นตัว นี่นะครับใบพัด นะครับนี่นะครับเราให้ชมกัน ก็จะเป็นแบบนี้ตัวนี้ตัวหนึ่งก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ ตัวมอเตอร์และตัวขาตั้งนะครับ แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็ค่อยๆแกะออกไปนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับนี่นะครับตอนนี้ ก็จะเป็นตัวใบพัดแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆแล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นตัว มอเตอร์นะครับ ทีนี้เราก็มาดูวิธีการประกอบกันนะครับแล้วก็แกะได้เลย แกะออกมาได้เลยนะครับตอนนี้ อันนี้คือประหยัดไฟเบอร์ 5 นะครับ นี่นะครับแกะออกมาก็จะมีเป็นตัวนี้ให้ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว ใบพัด แล้วก็มีกรอบนะครับแล้วก็ใช้คัตเตอร์ หรือมีดหรืออะไรก็ได้นะครับตัดเลย นี่นะครับ นี่ครับ HATARI พอดีกับอากาศร้อนๆเนาะก็เลย ได้ซื้อมาก็เลยมารีวิวด้วยนะครับเผื่อท่านใดที่ยังไม่เคยซื้อ ยังไม่เคยใช้ก็จะได้มาชมคลิปผมได้ มาดูกัน ตอนนี้ก็ทั่วๆไปครับก็จะมีเป็นตัว กรอบใบพัดแบบนี้แล้วก็จะมีตัว รีโมทนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูเลยดีกว่า ครับ ก็จะมีตัวรีโมท ที่จะสั่งงานตัวนี้นะครับ แล้วก็มีฟุกสำหรับยึดตัว พัดลมนะครับอันนี้เป็นเบอร์ 6นะครับเบอร์ 6 แล้วก็มีฟุกอีกเหมือนกัน ฟุกสำหรับยึดตัวนี้นะครับ ตัวแขนพัดลมนะครับ ตัวนี้เป็นฟุก ยึดตัว นี่นะครับ พูดผิด ยึดตัวนี้2อันนี่นะครับ จะใช้ยึด แล้วก็ตัวนี้ก็จะมา ใส่แบบนี้นะครับ เป็นที่วางรีโมทนะครับ แล้วก็เลือกไว้ได้ว่าจะไว้ที่ไหนนะครับ แล้วก็จะมีฐานมาให้ทั่วๆไปครับ ประมาณนี้ ทีนี้วิธีการประกอบก็ไม่ยากครับ แล้วก็มาแกะหมุนตัวนี้ก่อนนะครับ เราเข้ามาดูก่อน ถ้าหมุนออกก็คือหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ เมื่อกี้หมุนผิดไปนี่นะครับ ตัวนี้ออกมา นี่นะครับ บางทีก็อาจจะประกอบไม่แน่นเท่าไหร่ ทีนี้เราก็หมุนตัวนี้ออกนะครับ เพื่อที่จะใส่ตัว ล็อกตัวนี้เข้าไป ตัวนี้จะอยู่ด้านในนะครับ ตัวนี้จะเป็นอยู่ด้านใน เราก็ดูตรงนี้นะครับ มี3จุดมาร์กอยู่ เราก็ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็ใส่แบบนี้ แล้วก็เอาตัวนี้มาใส่ เข้าไปอีกที อันนี้หมุนตามเข็มนะครับ ตามเข็มนาฬิกา แล้วก็ให้แน่นพอสมควรนะครับ พอตึงมือนะครับ พอเราขันตัวนี้เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่สำคัญเหมือนกัน คือการใส่ใบพัดนะครับ ใบพัดสังเกตง่ายนะครับ ก็จะมีเป็นล็อกตัวนี้อยู่นะครับ นี่นะครับ ไม่รู้เห็นไหมเนาะ นี่นะ มันจะเป็น ล็อกตรงนี้นะครับ พอดีกล้องไม่ค่อยเห็นเนาะ เพราะมันเป็นใสๆนะครับ จะไม่เห็นเนาะ ซึ่งล็อกตัวนี้ก็จะเข้ากับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเข้ากับตัวล็อกที่มีเหล็กตรงนี้ เวลาใส่เราก็ต้องเล็งให้ดีนะครับ นะครับ เล็งให้ตรงล็อกกับเหล็กที่เป็นตัวล็อกนะครับ นี่นะครับ ใส่พอดี นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ใส่มาก็จะสามารถ พัดได้ปกตินะครับ นี่ครับ เห็นไหม จะมีเหล็กดำๆอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ นี่มีอยู่ตรงนี้ จะเป็นเหล็กดำๆล็อกอยู่นะครับ ให้ตรงล็อกนะครับ ตอนนี้ก็จะใส่เข้าไปได้เลย ตอนนี้ก็ต้องทวนเข็มนะครับ ถ้าขันออกเข้านะครับ ทวนเข็ม ขันออกก็จะตามเข็มนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ขันพอตึงมือนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือเรียบร้อย มาถึงวิธีขั้นตอนการใส่ตัวนี้ ถ้าแบบสวยงามแล้วก็ให้ยี่ห้อ HATARI อยู่ด้านบน ซึ่งปกติก็จะมีที่ล็อกตรงนี้แล้วนะครับ ตรงเขาเรียกว่าอะไร ตรงนี้นะครับ นี่จะมีที่ล็อกแบบนี้ คือเอาใส่เข้าล็อกเลยเขาจะตรงพอดีนะครับ คือยี่ห้อนี้เขาทำมาดีมากเลยครับ อันนี้ยอมรับเลย แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ให้มันโอเคนะครับ เราต้องมาดันนี่ก่อนแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับตัวนี้ต้องดันเข้าไปก่อนเนาะ ดันเข้าไปล็อกในก่อนนะครับนี่นะครับมันจะมี2ล็อก อันนี้1อันนี้2ครับคืออันนี้ก็ยังอยู่ ล็อกนอกอยู่เนาะเราก็ดันเข้าไป ให้อยู่ล็อกในนะครับ ถึงจะใส่ได้นะครับ อันนี้ก็ดันไม่ได้ก็ต้องยกนะครับบางอันต้องยกขึ้น นี่นะครับ นี่นะครับ หมดแล้วเราเหลือฝั่งนี้นะครับ นี่ครับเราก็ใส่มาล็อกในแล้วเนาะ ไม่รู้กล้องเห็นไหมนี่นะครับ ล็อกในเรียบร้อยทีนี้เราก็มาใส่ตรงนี้ได้เลย ใส่เข้าไป นะครับใส่เข้าไปปุ๊บก็จะพอดีเลยนะครับก็จะมีระบบล็อกของเขาพอดีเลย เดี๋ยวจะแข็งแรงแน่นหนาครับ ดันสักเล็กน้อยนะครับ แต่ละจุดก็จะมีตัวล็อกแต่ละจุดนะครับนี่ครับคือล็อกเรียบร้อย ล็อกเสร็จแล้วก็จะมีตัวนี้ ล็อกอีกทีหนึ่งนะครับก็ใส่เข้าไปนี่คือล็อกเรียบร้อยครับ ก็จะประมาณนี้ครับง่ายๆแบบนี้นะครับประกอบไม่ยากนะครับ ส่วนวิธีติดตั้งก็ ปกติก็ง่ายๆครับเสียบปลั๊กก็ใช้งานได้เลยนะครับ ขอแค่มาเย็บตรงนี้ก็จบครับ นี่ครับเย็บตรงนี้เสร็จก็สามารถใช้งานได้เลย ซึ่งเอาจริงๆก็จะมีคู่มือการใช้งานให้ดูอยู่นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยดูอยู่แล้วครับปกตินะครับ นี่นะครับก็จะมีวิธีการติดตั้งแบบนี้นี่นะครับ ก็จะมีบอกวิธีการติดตั้งว่าต้องทำยังไง หมุนเข้าหมุนออกก็มีอยู่นะครับแต่ส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยอ่านกันนะครับ ก็จะประมาณนี้เราไปดูวิธีการติดตั้งอีกทีหนึ่งนะครับ วิธีการติดตั้งนะครับอันนี้ผมจะสาธิตให้ดูเนาะเพราะว่าพื้นที่ที่ผมติดมันสูงนะครับเราก็จะ ขึ้นไปถ่ายไม่ได้เนาะพอดีไม่มีขาตั้งที่มันสูงๆนะครับ อันนี้นะครับแล้วก็แนบเข้าไปกับผนังได้เลย นี่นะครับถ้าเอาชัวร์ก็มีระดับน้ำมาวัดก็ดีครับ นี่นะครับเราก็วัดได้เลย นี่ครับถ้าเป็นประมาณนี้คือกลางแล้วนะครับนี่นะครับ นี่นะครับดูระดับน้ำนะครับ หรือว่าถ้ามีโทรศัพท์ก็เอาเป็น iPhone หรือว่าอย่างอื่นที่มีระดับน้ำก็ใช้แทนได้นะครับ นี่นะครับอันนี้คือเอียงนะครับเราก็เอากลางๆนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้คือกลางพอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ mark จุด3จุดนะครับ mark จุด3จุดได้เลยคือที่เราต้องการแล้วก็ เอาสว่าน มาเจาะลงไปนะครับหัวสว่านให้ใช้เบอร์ประมาณเบอร์6นะครับเบอร์6ก็โอเคครับเพราะว่าตัวน็อตเป็นเบอร์6เนาะก็น่าจะพอดีกันพอดีครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับหลังจากที่เรายึดแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ดูนะครับ นี่คือเราพร้อมที่จะใส่ตัวพัดลมเข้าไปแล้วนะครับ นี่ครับยึดแน่นหนาสุดยอดครับก็จะประมาณนี้เลยครับ นี่ครับจากนั้นเราก็ยกพัดลมมาใส่ได้เลยนะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้พัดลมดูบนเพดานนะครับ แล้วก็เหลือ การร้อยสายไฟเนาะเราก็เอาสายรัดมาใส่ตรงนี้ นี่นะครับก็ไหลตรงมาตรงนี้ แล้วก็มาเสียบที่ปลั๊กที่จริงต่อ ตัดสายออกแล้วก็ต่อตรงก็ได้นะครับ แต่ว่าผมมองว่า ถ้าเราต่อตรงมันจะปลั๊กนี้จะพังเนาะ เผื่อได้ย้ายไปที่อื่นนะครับเราก็เลยทำเป็นแบบนี้ดีกว่านะครับ วิธีการไล่สายของผมนะครับก็จะเป็นแบบนี้ไล่ลงมา แบบนี้นะครับง่ายๆนะครับเอาแบบนี้เลย แล้วก็จะมาเป็นปลั๊กแล้วก็มาเสียบอย่างนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับเสียบตรงนี้ได้เลย พอเสียบแล้วก็จะติดได้เลยนะครับที่จริงตรงนี้ ไม่ใช้รีโมทก็สามารถใช้ได้นะครับกดตรงนี้ก็จะเปิดได้เลยนะครับ กดอีกทีนึงก็จะเป็นสวิตช์เบอร์อื่นนะครับ นี่นะครับประมาณนี้ นี่นะครับ ก็จะใช้ได้เลยนะครับประมาณนี้ครับถ้าสวิงก็กดนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือหยุดนี่คือสวิง นี่ครับก็จะสามารถใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งรีโมทอีกทีหนึ่งนะครับ วิธีการติดตั้งผมจะไว้ข้างใกล้ๆปลั๊กไฟนี้นะครับแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ นี่นะครับ แล้วก็ ดูระดับน้ำสักนิดหนึ่ง นะครับ จะประมาณนี้ ไม่อยู่ เราก็เอาข้างล่างก็ได้ครับ เอาแบบนี้ก็ได้ เนาะ นี่นะครับประมาณนี้นะ ครับ จะยากนิดนึงไม่มีที่ยึดเนาะนี่นะครับดูระดับน้ำ ตรงนี้คือได้แล้วนะครับเราก็ติดได้เลย เดี๋ยวขยับมาใกล้ๆนิดนึง นะครับ ตัวใหม่ครับ มันอาจจะไม่เป๊ะแบบ 100% นะครับแต่ก็พอใช้ได้ครับ นี่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับประมาณนี้ นี่ครับ แล้วก็มาร์กจุดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เอาสว่านมายิงตรงนี้ เหมือนเดิม จะได้ให้ดูว่าเจาะประมาณนี้ นี่นะครับ เจาะเข้าไปเลย อาจจะไม่ตรง 100% นะครับ แนะนำร่องเนาะ ฟุกตัวนี้ผมใช้เป็นของผมเองเนาะจะได้ใหญ่ๆสักนิดนึง แต่จริงก็ใช้ของที่ เอามากับ ตัวพัดลมก็ใช้ได้นะครับ อันนี้คือตอกไม่ลึกมากเนาะก็เลยเป็นแบบนี้ ก็พอได้ครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ นี่ก็เอาตัวนี้มาใส่ได้เลย นี่นะครับใส่เข้าไป นี่ครับ แบบนี้ แค่นี้ครับเรียบร้อย รีโมทก็เอามาใส่ ทีนี้รีโมทก็ เอามาใส่ได้เลยนะครับ พอดีขาตั้งกล้องไม่แน่นนะครับพอดีหาที่ตั้งเพิ่มก็เลยเป็น นิดนึงนี่นะครับใส่ได้เลย นี่ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับรีโมท โอเคพร้อมใช้งาน ดูนะครับวิธีการใช้งานก็ไม่ยากเนาะเสียบปลั๊กเหมือนเดิม ตรงนี้ก็จะเปิดแล้วเราก็มากดตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือ on off เราก็กด นี่คือเบอร์1นะครับกดไปเรื่อยๆได้ เบอร์2เบอร์3เบอร์1นี่ครับก็จะวนมาเหมือนเดิมสวิงก็คือสายนะครับ นี่นะครับเห็นไหมนี่ก็จะสายแบบนี้ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งก็จะหยุดสายนะครับนี่นะครับ หยุดสาย ส่วนนี้เป็นลมธรรมชาติเนาะลมธรรมชาติก็คือจะแรงและเบาจะแรงและเบาไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ เวลาปิดก็กดปิด แบบนี้ก็คือได้ครับที่จริงแนะนำให้ถอดปลั๊กด้วยนะถอดปลั๊กตัวนี้ออกด้วย จะได้แบบไม่เปลืองไฟนะครับตัวนี้ก็จะดับไป ก็จะใช้งานประมาณนี้ครับพัดลมตัวนี้ ราคาประมาณ 1,350 บาทโดยประมาณนะครับ ถ้าซื้อช่วงลดหรือซื้อผ่านมือถือก็จะมีโค้ดส่งฟรีโค้ดอะไรหลายๆอย่างนะครับก็ดูช่วงเอานะครับ ราคาจะไม่เท่าเดิมนะครับก็จะประมาณนี้ครับ 1,300 ถึง 1,500 นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ นี่ครับแรงๆแบบนี้เลยพัดลม สุดยอดครับนี่เบอร์1นะครับ เบอร์2เบอร์3นะครับ กดสวิงก็แบบสุดยอดเลยครับ HATARI ตัวนี้ 16 นิ้วนะครับ 16 นิ้ว ถ้า 18 นิ้วก็จะใหญ่กว่านี้นิดนึง แต่ราคาก็จะแพงไปอีกนะครับ